เข้าใจงานเข้าใจคนด้วยทักษะ Active listening skill คนส่วนใหญ่โดยเฉพาะวัยทำงานอย่างเราๆมักเป็นคนที่ชอบพูดมากกว่าฟังนะครับ ยิ่งถ้าตำแหน่งเราใหญ่ขึ้นเนี่ย เรามักจะชอบพูดแล้วก็ฝึกทักษะการพูดเป็นลำดับต้น อย่างไรก็ตามทักษะการฟังก็มีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับ ทั้งในระดับหัวหน้างานเอง ผู้นำหรือแม้แต่พนักงานที่อยู่หน้างาน ที่มีหน้าที่ติดต่อกับลูกค้าโดยตรง ผู้นำที่ไม่สามารถรับฟังพนักงานได้ดีพอนะครับจะไม่เข้าใจปัญหาของพนักงาน อาจทำให้อัตราการลาออกภายในองค์กรสูงขึ้น หรือที่เราเรียกว่า turnover นะครับ โดยเฉพาะกับพนักงานที่เป็นระดับ top performance ขององค์กร ซึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ เพียงเพราะเราไม่สามารถเข้าใจปัญหาลึกๆที่พนักงานต้องการสื่อสาร หรือต้องการให้ช่วยได้ และกับพนักงานระดับ frontline เองนะครับที่ใกล้ชิดกับลูกค้ายิ่งจำเป็นต้องมีทักษะนี้นะครับเพื่อให้เข้าใจสิ่งที่ลูกค้าต้องการที่จะสื่อสาร ซึ่งสิ่งที่สื่อสารนั้นเนี่ยอาจเกี่ยวข้องกับตัวผลิตภัณฑ์หรือบริการทั้งทางตรงและทางอ้อม หากรับฟังได้ไม่ดีพอนะครับ หรืออาจจะไม่เข้าใจประสบการณ์ของลูกค้าที่ต้องการสื่อสารออกมาเนี่ยอาจเป็นความเสี่ยงกับธุรกิจในอนาคตก็เป็นได้นะครับ เมื่อเราเข้าใจว่าการฟังเป็นทักษะที่สำคัญแล้ว เราลองมาดูกันนะครับว่า การเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับจะทำได้อย่างไร ก่อนอื่นเรามาเริ่มทำความเข้าใจกับการเข้าไปมีส่วนร่วมในการสนทนา หรือการไปรับฟังคู่สนทนาของเราก่อนนะครับ การรับฟังนั้นมีเป้าหมายอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกคือ เข้าใจในสิ่งที่คู่สนทนาต้องการที่จะสื่อสารให้เราได้รับรู้ ทั้งความหมายและอารมณ์ที่ซ่อนอยู่ และเป้าหมายที่ 2 คือ แสดงออกถึงสิ่งที่เราได้รับรู้และได้รับฟัง มีส่วนร่วมกับสิ่งที่คู่สนทนาได้มีการส่งผ่านมาให้เรา หากเราไม่สามารถทำให้คู่สนทนาเรารู้สึกได้ว่าเรารับฟังเขานะครับ เขาอาจจะหยุดแชร์ข้อมูลทันที เพราะรู้สึกว่าสื่อสารไปก็มีประโยชน์อะไร การจะให้บรรลุทั้ง 2 เป้าหมายนั้นเนี่ยเราต้องฝึกทักษะการฟังเชิงรุกหรือ Active listening skill นะครับ ซึ่งจริงๆก็มีอยู่ทั้งหมด 3 ด้านที่ต้องเข้าใจก่อนนะครับ ส่วนที่ 1 คือความเข้าใจหรือ cognitive คือการให้ความสนใจและทำความเข้าใจในเรื่องที่เราได้รับฟังจากผู้อื่น ซึ่งบางครั้งอาจเข้าใจได้โดยตรง ไม่ต้องตีความอะไรมากนะครับ เป็นคำพูดโดยตรงออกมา ไม่ต้องแปลความ แต่บางเรื่องเนี่ยอาจจะต้องตีความจากข้อมูลที่ผู้พูดสื่อออกมานะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับ skill ที่เรามีอยู่ด้วยนะครับ ส่วนที่ 2 อารมณ์หรือ emotional นะครับ ควบคุมอารมณ์ให้สงบนิ่งนะครับ เราต้องมีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจผู้พูดขณะรับฟังตลอดการรับฟังนะครับ เป็นการปรับจูนอารมณ์ของเราเอง และส่วนที่ 3 นะครับ พฤติกรรมหรือ behavioral แสดงออกถึงความสนใจต่อผู้พูดทั้งภาษาและการแสดงออกทางกาย ทั้ง 3 ส่วนนี้นะครับจะช่วยให้เราเป็น active listener ที่ดี อย่างไรก็ตามยังมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆอีก 9 อย่างนะครับที่สามารถช่วยให้เราเป็นผู้ฟังที่ดีได้แล้วนะครับ แล้วก็ช่วยเสริมประสิทธิภาพในการฟัง โดยเคล็ดลับทั้ง 9 อย่างเนี่ยเป็นเหมือนคู่มือปฏิบัติที่จะช่วยเราในสถานการณ์จริงได้โดยไม่ใช้เพียงทฤษฎีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ข้อ1นะครับลองทบทวนคำหรือประโยคบางส่วนที่ได้รับฟัง เป็นวิธีการพื้นฐานที่จะช่วยให้ผู้พูดได้ตระหนักนะครับว่าเราได้ฟังเขาอย่างตั้งใจ โดยการทวนคำหรือประโยคบางส่วน หรือช่วงสุดท้ายให้ผู้พูดได้รับทราบ วิธีการดังกล่าวเนี่ยอาจช่วยเน้นให้แน่ใจถึงความเข้าใจของเรา และยังช่วยหยุดจังหวะการสนทนาเพื่อปรับอารมณ์ได้อีกด้วยนะครับ ข้อ2นะครับอย่าตีความคำพูดของผู้พูดตามคำที่เราคุ้นชิน เมื่อเราได้รับฟังคำพูดจากคู่สนทนาเนี่ยอย่าพยายามเปลี่ยนคำพูดตีความตามความเข้าใจของเราเอง พยายามเข้าใจกับคำพูดที่ผู้พูดต้องการสื่อจริงๆ การเปลี่ยนคำหรือประโยคมาเป็นแบบที่ตัวเองเข้าใจได้ง่าย อาจจะตกหล่นหรือทำให้ความเข้าใจนั้นผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อนได้นะครับ ยกเว้นหากเราต้องสรุปเป็นคำหรือประโยคเพื่อบันทึกหรือช่วยจำอาจถามผู้พูดก่อน เพื่อให้ความเข้าใจที่ตรงกันและไม่คลาดเคลื่อนนะครับ ข้อ 3 สื่อให้เห็นถึงความสนใจผู้พูดด้วยภาษากาย แต่ควรทำมันเป็นอย่างธรรมชาติจริงๆนะครับ การสบตาการแสดงท่าทางต่างๆ ที่สื่อให้เห็นว่าเราสนใจและตั้งใจกับสิ่งที่ผู้พูดพูดออกมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี อย่างไรก็ตามนะครับหากต้องฝืนทำทุกครั้งหรือพยายามจนเกินไป อาจทำให้การรับฟังไม่เป็นธรรมชาติเหมือนการแสร้งทำ ควรทำอย่างพอดีแล้วค่อยๆฝึกให้เป็นธรรมชาติ ข้อ 4 ให้ความสนใจกับภาษากายหรือสัญญาณอื่นๆของผู้พูดนอกเหนือจากคำพูดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทนเสียง ท่าทางของร่างกายที่แสดงออกสิ่งต่างๆ เหล่านี้นะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ที่จะช่วยแปลความ คำพูดของผู้พูดที่สื่อออกมาได้อีกด้วยนะครับ ข้อ 5 ถ้าไม่เข้าใจให้ถามผู้พูดอย่าตีความไปเอง คล้ายๆกับข้อ 2 นะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจและกำลังจะพยายามทำความเข้าใจ การถามผู้พูดเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ที่จะช่วยให้เราไม่ตีความผิด แล้วก็ช่วยในการแสดงให้ผู้พูดรู้สึกนะครับว่าเราให้ความใส่ใจในบทสนทนานั้นจริงๆ ข้อ 6 นะครับทำใจให้นิ่ง ควบคุมอารมณ์และสติระหว่างบทสนทนา แน่นอนนะครับว่าเรื่องที่เราจะเข้าไปรับฟังนั้นน่ะมีทั้งพลังทางบวกและลบนะครับที่เราได้รับมาจากผู้พูด หรือจากบทสนทนา ที่สามารถส่งผ่านมาที่เราได้นะครับหากเรื่องที่เรารับฟังนั้นเนี่ยส่งพลังด้านลบ และอาจจะรบกวนจิตใจของเรา อาจทำให้สมาธิในการรับฟังของเราเสียไป เราอาจจับประเด็นและครุ่นคิดกับบางเรื่องในหัวกับคำพูดบางคำและประโยคบางประโยคได้นะครับ เมื่อจะเปลี่ยนเรื่องก็ยังคิดถึงเรื่องเดิมอยู่ นะครับ ทางแก้ในเรื่องนี้คือทำใจให้สงบ ปล่อยผ่านเรื่องบางเรื่องที่รับฟังแล้วก็อย่าเก็บมาเป็นอารมณ์นะครับ และบันทึกในมุมของข้อมูลที่ได้รับมา เท่านั้นนะครับ ก็จะสามารถช่วยเรื่องนี้ได้นะครับ อย่าเก็บมาเป็นอารมณ์นะครับ บางเรื่องเนี่ยบางทีมัน กระทบกระเทือนจิตใจเราหรือความเห็นไม่ตรงกันเนี่ยก็อาจจะต้องปล่อยผ่านบ้างนะครับ แล้วก็จดบันทึกในลักษณะที่มันเป็นข้อมูลที่ได้รับฟังมาเฉยๆนะครับ ข้อ 7 แจ้งให้ผู้พูดได้รู้หากเรายังจับประเด็นได้ไม่ดีพอ ไม่ผิดนะครับ หากเราฟังได้ไม่ดีพอ อาจจับประเด็นไม่ได้ เนื่องจากวันนั้นเราผ่านการรับฟังบทสนทนามาหลายเรื่องจนเหนื่อยล้า หรือบางเรื่องที่เรารับฟังเนี่ยไม่ใช่หัวข้อที่เราถนัดนัก เราสามารถแจ้งให้ผู้พูดนั้นได้รับรู้ได้อย่างไม่อ้อมค้อมนะครับ แล้วก็ขอให้พูดซ้ำ อาจจะขอให้อธิบายให้ละเอียดขึ้นนะครับ หรืออาจจะนัดหมายพูดคุยใหม่ก็ได้ เพื่อให้เราได้มีโอกาสไปทำการบ้านเพิ่มเติมนะครับ ข้อ 8 อย่าด่วนสรุปอะไรหากบทสนทนานั้นยังไม่จบ สมองเรามักคิดแล้วก็ด่วนตัดสิน แล้วก็หรือด่วนสรุปในเรื่องที่ได้ยินอย่างรวดเร็วนะครับ ทั้งที่บทสนทนานั้นเนี่ยยังไม่จบ เรื่องนี้เป็นกับดักอย่างหนึ่งในการสนทนาและการรับฟังนะครับ พยายามตั้งสติรับข้อมูลให้ได้มากที่สุด พึงระลึกเสมอนะครับ สิ่งที่เราได้ฟังเนี่ยเป็นแฟกต์อย่างหนึ่งที่ต้องนำข้อมูลมาเรียบเรียง แล้วก็สรุปหลังจบบทสนทนาเท่านั้น โดยควรสรุปประเด็นต่างๆร่วมกับผู้พูดจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในตอนท้ายนะครับ ข้อ 9 นะครับ ตรวจสอบสภาวะทางอารมณ์ของเราอยู่เสมอสำหรับข้อนี้นะครับพูดง่ายๆก็คืออย่าอารมณ์ขึ้นนะครับ ขณะเรารับฟังบางเรื่องที่อาจมีผลกระทบกับจิตใจและอารมณ์ของเรา ควบคุมสติ หายใจลึกๆนะครับ อย่าโต้ตอบกับผู้พูดโดยเด็ดขาดนะครับ อย่าสร้างกลไกป้องกันตัวของเราเมื่อได้รับฟังเรื่องที่อาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่ตรงกับความคิดของเรานะครับ หรืออย่าไปใส่ความคิดของเราในบทสนทนาที่เราคุยกับผู้พูดนะครับ เพราะหากมีการโต้เถียงเกิดขึ้นนะครับ การสนทนานั้นเนี่ยจะหยุดทันที พึงระลึกเสมอนะครับว่าเรามาฟังเก็บข้อมูลแล้วเข้าใจผู้พูด หากรู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆ อาจขอเบรกก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยมาคุยกันใหม่นะครับ ไม่ง่ายเลยนะครับกับการเป็นผู้ฟังแบบ Active Listener ที่ดี จากทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยผมเองคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการควบคุมอารมณ์และปรับจูนทัศนคติของเราเองก่อนการรับฟัง หรือการสนทนาจำเป็นอย่างมากนะครับที่เราต้องคิดว่าเราไปรับฟังเข้าใจไม่ใช่ไปหาทางแก้ หรือชี้ให้ทำหมวกที่เราสวมอาจไม่ใช่เพียงหัวหน้าเพื่อนร่วมงาน แต่เป็นเหมือนมิตรสหายที่เพื่อนสามารถแชร์เรื่องต่างๆให้ฟังทุกเรื่องนะครับ ลองนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็ฝึกกันดูนะครับ ผมเชื่อว่าหากเราเป็น Active Listener ที่ดีนะครับ สิ่งที่ได้ตามมาคือความเชื่อใจ จากทั้งลูกน้องเพื่อนร่วมงานและลูกค้านะครับ